สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ แม่ค้าจะพาลูกค้าชาว YouTube ทุกท่านมาชมวิดีโอการทำงานของรถไถยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที ค่ะ เป็นรุ่นยันมาสามสิบห้าแรงม้าค่ะลูกค้า คันนี้เพิ่งเข้ามาช่วงบ่ายๆค่ะ สวยมากค่ะ รถบ้านเดิมๆเลย เสียงนิ่มค่ะ เสียงนิ่มมาก สีเดิมทั้งคันค่ะ สีเดิมทั้งคันเลย คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นใบมีดด้านหน้าผานบุก อ่ายี่สิบสองคูณสี่ใบค่ะ สวยๆเลย คันนี้ใช้งานมาแล้ว อ่าหนึ่งพันกว่าชั่วโมงค่ะลูกค้าหนึ่งพันกว่าชั่วโมงเองค่ะ แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทค่ะหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาท พร้อมทำหลังคาให้ค่ะลูกค้าใส่หลังคาให้ด้วย หรือว่าท่านใดอยากได้อ่า แบบนี้เลยค่ะ ไม่ใส่หลังคาก็แม่ค้าก็ขายในราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทค่ะ คันนี้อ่าไม่มีเล่มนะคะ ลูกค้ามีเอกสารซื้อขายจากทางร้านค่ะ คันนี้ไม่มีเล่มนะคะ มีเอกสารซื้อขายจากทางร้านค่ะ เปิดราคาขายอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาท พร้อมทำหลังคาให้ด้วยค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ เสียงนิ่มมากค่ะลูกค้า เครื่องเกียร์ปั๊มดีค่ะคันนี้ ใช้งานน้อยค่ะ รถยังสภาพประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นค่ะลูกค้า เป็นเกียร์ค่ะช่วงที่พวงมาลัยค่ะรุ่นนี้ ขายถูกๆไปเลย หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท พร้อมทำหลังคาให้ด้วยค่ะลูกค้า เพราะว่าเดิมๆมันมาจากอ่า จากเดิมๆมาจากเจ้าของเดิมก็ไม่มีหลังคาค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าทำหลังคาให้ใหม่สวยๆเลย ใส่หลังคาให้ด้วย ค่ะ แล้วก็ได้ชมวิดีโอการทำงานของรถไถ Yanmar สามสิบห้า แรงม้าไปแล้วนะคะ อ่า คันนี้เดิมทั้งคันเลยค่ะ ลูกค้าสวยมากค่ะ สีเดิมทั้งคันเลย อ่า ไม่มีหลังคามา เดี๋ยวแม่ค้าทำหลังคาใส่ให้ค่ะ คันนี้เปิดราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ พร้อมใส่หลังคาให้ หรือว่าท่านใดอ่ะอยากได้ตามสภาพนี้เลย ไม่มีหลังคาก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะลูกค้า คันนี้ไม่มีเล่มนะคะ ไม่มีเล่มค่ะ มีเอกสารซื้อขายจากทางร้านให้ค่ะ ในราคานี้แม่ค้าพร้อมเก็บงานให้ค่ะ เก็บงานให้แล้วก็เก็บสีให้บางจุดค่ะ เช็คให้พร้อมใช้งานเลย ส่งฟรีภายใน สองร้อย กิโลเมตรแรกไปเลยค่ะ คันนี้ใช้งานน้อยค่ะ ลูกค้าใช้งานแค่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าชั่วโมงเองค่ะ คันนี้ รถเพิ่งมาถึงร้านตอนช่วงบ่ายๆค่ะ เป็นรุ่นเกียร์คัตเทิลที่พวงมาลัยเป็นค่ายยันมาค่ะ เดิมทั้งคันเลยค่ะลูกค้าเดิมๆเลยคันนี้ สวยมากค่ะ มาพร้อมผานบุกสี่ใบค่ะ ยางสวยสีเส้นค่ะลูกค้าดูยางค่ะ ยางหลังประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลูกค้าใดสนใจก็สามารถโทรสอบถามแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ทางร้านขายเงินสดนะคะ ลูกค้าแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ สามารถขอเอกสารยื่นกู้ผ่านธกสได้ค่ะ แต่ว่าคันนี้ขายสดนะคะ ลูกค้าคันนี้ขายสดค่ะ เพราะว่าไม่มีเล่มค่ะ มีเอกสารซื้อขายจากทางร้านให้ค่ะ ส่งฟรีไปเลยภายใน สองร้อย กิโลเมตรแรก ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถก็สามารถโทรสั่งจองออนไลน์ได้ค่ะ มัดจำขั้นต่ำก็ หนึ่งหมื่น บาท ทางร้านเก็บงานให้ค่ะ ลูกค้าเก็บงานสีเก็บงานเช็คระบบให้ ให้พร้อมใช้งานเลย ก็ส่วนที่เหลือก็เก็บปลายทางได้กับสไลด์เลย จ่ายปลายทางเลยค่ะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการนำเสนอรถไถ Yanmar สามสิบห้า แรงม้าเพียงเท่านี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดหาอยู่ก็สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ